สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายเบิดสุคู่สุคน มาเด้อจ้ามื้อนี้มากินแกงหน่อไม้นำยายน้อยยายน้อยบ่ได้กินโดนแล้วมื้อนี้จัดแซ่บๆเลยค่ะ มามามาค่ะหิวข้าวค่ะ บ่ต้องเว้าหยังหลายเนาะค่ะเนาะ หิวข้าวจ้ะข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆอ่อนๆเลยโอ้ย มีผักเสี้ยนดองนำค่ะนี่ค่ะ ผักเสี้ยนดองเขาถ้วยน้อยๆอืม มาเด้อมาเด้อ ยายน้อยบ่ได้กินโดนๆบ่ได้กินแกงหน่อไม้ พูดนะผักเขาใส่แบบนี้เลยค่ะ อ่ามีไอ้ผักอีแงะเนาะค่ะเนาะมีผักอีแงะกับอ่า ผักคะ สองอย่าง หน่อไม้สดจ้ะหน่อไม้เพิ่นต้มมาแล้ว ซื้อมาแต่ตลาดใส่เห็ดขอนขาวค่ะมื้อนี้ ฮ้อนๆเลย อืม แซ่บ น้ำบ่มีเลยน้ำข้น เห็นแต่พี่น้องเพิ่นอัน ไทยลาวเพิ่นอัน พี่น้องไทยลาวเพิ่นไปหาแหนงหน่อไม้อัน แหนงหน่อไม้ไล่มาแกงโอ้ยยาก นะคะแหนงหน่อไม้ไล่มาแกงโอ้ยแหนงหน่อไม้ไล่นี่สุดยอด แซ่บ หน้าแรงนะมันอ่อน แหนงมันอะ เป็นแหนงน้ำมอก อืม หิวข้าวพร้อมจ้ะ แซ่บพร้อม มื้อนี้บ่มีผักอย่างมากมายเด้อเพื่อนๆเด้อ สิจัดแกงหน่อไม้เต็มที่เลย บวบ ผักเสี้ยน ชื่อลูกโดด ใส่เห็ดขอนขาว สุดยอดเลย มาเด้อผู้อยู่เมืองนอกมากินน้ำกัน แซ่บอืม แซ่บสมใจยาก ผักอีเงี้ย <coughs> ใส่ผักอีเงี้ยกับผักคะ เฮ็ดเวียกเมื่อยๆเนาะเพื่อนเนาะ เฮ็ดเวียกเมื่อยๆกินน้ำกันหลายๆคน อืม กินความฮ้อนฟ้อนความเมาคือเพิ่นว่าแซ่บ ฮ้อน อืมทั้งฮ้อนทั้งเผ็ดใส่กัน น้ำตาเล็ดเลยได้เพื่อนๆเด้อ คุณน่ะอืม อืมเช็ดน้ำตาก่อนเด้อ อืม ฮ้อนอะไรได้ แกงไม่ไหม้เลย บวบเพิ่นจะกลมอันอมความร้อนเนาะ <coughs> อมความร้อน เห็ดกระดอกบ่ใหญ่เห็ดดอกน้อยๆ อืมขอกินข้าวๆจากบ้านเด้อเพื่อนๆนะ แซ่บดีเลย บ่ผิดหวังเลย ฮ้อนละกัดลูกโดด เผ็ด เป็นไผ่เลี้ยงน้องค่ะเพื่อนๆค่ะ ไผ่เลี้ยงน้องมันจะกรอบ อืม อืมขอโทษขออภัยเพื่อนนะ สงสัยเจ้าที่เจ้าฐานเพื่อนยากนำ <laughs> เพื่อนเห็นเป็นตาแซบแหละ ยากกะมะกินน้ำลูกน้ำหลาน มีอย่างก็กินน้ำกันรสเนาะ บ่ห่วงดอก เห็ดดอกน้อยๆ ผักเสี้ยนซื้อมาแต่ตลาดแซ่บแซ่บ ผักเสี้ยนดอง อืมอ่อนๆเลยค่ะ ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ดน้ำตาเล็ดเลย แซ่บหลาย ต้นเห็ด ลูกโดดนี่เผ็ดขนาดไหนอ่ะ อืม <coughs> ถมผักลงไปไว้ตารางอีกแล้วเพื่อนๆด้วยคนขึ้นมาก่อนเด้อ อืม ผักเขา เอาให้เพื่อนๆเห็นคักๆเอา อืมแซ่บ คันบกัดกับบแซ่บเพื่อนๆเด้อ กัดกับเผ็ด แกงหน่อไม้เนี่ยคู่กันต้องมีลูกโดดเนาะ เผ็ด แกงหน่อไม้นี่มันฮ้อนดุนได้เพื่อนๆเด้อ มันอมความฮ้อนมันฮ้อนดุน มีคนอัน มีคนถือโทรศัพท์ย่างผ่านมันมีเสียงเพลง เขาจะเปิดเพลงมาในโทรศัพท์ยายน้อยก็เลย หยุดไว้ก่อน ด้านเสียงเพลงเข้า แม่ห้องอัดคลิปดีๆเขาก็บ่อยากให้มีแบบ เสียงอย่างมารบกวนเนาะค่ะย่านมันย่านมันเสีย ย่านมันใช้บ่ได้ เพราะว่าเสียงเพลงก็มีลิขสิทธิ์มีอย่าง บ่อยากให้มีเสียงมารบกวน อืม อืม ขอโทษเพื่อนๆนะ อืมเลอ อืม แซ่บแฮง บ่อนยายน้อยอยู่มันติดซอย เสียงก็เลยยักดังได้ ดูหาเห็ดก่อนเด้อ เห็ดขอนขาวก็ดอกปใหญ่ดอกน้อยๆ อืมเห็ดเฮา กินจนสิแล้วแล้วยังฮ้อนอยู่คนนะ เห็นแต่บ้าบัวลายเพิ่นกิน อืม เป็นแต่แซ่บ ผักเอามาวางให้งามจ้ะ บ่ได้กิน ขอกินแกงหน่อไม้ให้สะใจ ผักอีเนี่ย ภาษาเหนือเพิ่นฮ้องอืมเพิ่นฮ้องหอมแย้ ภาษาอีสานฮ้องผักอีเนี่ย ต่างจังหวัดเฮาเนี่ยว่าปลูกแทบแทบทุกหลังคาเรือนนะ เริ่มอิ่มแล้วเพื่อนๆเด้อแซ่บ ซัดเอาซัดเอา ขอโทษขออภัยด้วยเพื่อนๆเด้อ ฮ้อน น้ำตาเล็ด ฮ้อนแฮง ฮ้อนทั้งเผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ อืมบ่ได้กินดุนแล้วเพื่อนๆเด้อ ขอกินแซ่บๆจากบ้านเด้ออย่าว่ากันเด้อ เคยซื้อมาแกงแล้วไปเจอแต่หน่อไม้อันหน่อไม้ปิบ มันบ่มีหน่อไม้สด อันนี้เป็นสดเลยค่ะ <coughs> ไปขายของตลาดนัดกับลูกก็เลยไปเห็น ย่างไปก็เลยไปเห็น แทมแหง แค่นี้เด้อจำเพื่อนจัดสวัสดีจ้ะ น้องข้างห้องคนห้องละเพิ่นให้ <laughs> นี่น้องน้อยอยู่ข้างห้องจ้ะสวัสดีนะคะ